เทรดสั้นทำกำไรเข้าปุ๊บฟ้าปั๊บ รับทรัพย์ในทองคำ EP สี่ Kc Forex Trading สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับก็ได้มาจากคำถามจากเพื่อนๆพี่ๆซึ่งมีข้อสงสัยว่าเมื่อเราเห็น พี เอ แล้วเราจะตีจากเนื้อหรือไส้ของแท่งเทียนดี เชื่อว่าตรงจุดนี้นะครับเป็นปัญหาของหลายๆท่านเช่นเดียวกันนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยโบรกเกอร์ IUX เพิ่มศักยภาพการเทรดน้ำมันและทองคำด้วย spread เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ pip ฝากขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สิบ เหรียญเท่านั้น เทรดทองคำทำกำไรให้ได้เปรียบกว่าเดิมด้วย spread เพียง หก จุดในบัญชีรอ เทรดอย่างปลอดภัยด้วยใบอนุญาต เอฟ เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ มีบริการแชท support ไทยตอบไวให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ รับฟรีทันที สามสิบ เหรียญสำหรับโบนัสเริ่มต้นในการเทรด spread ต่ำทำกำไรง่ายเทรดได้ที่โบรกเกอร์ IUX ก็ต้องบอกว่าการตีโครงสร้างราคาให้กราฟเบรกโครงสร้างเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ fix ตายตัวขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเรา take action แล้วกราฟไปผิดทางก็แค่โดน เอส แอล แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ลองเงื่อนไขใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีการชี้นำในเรื่องของการลงทุนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน และบริหารจัดการเงินให้ดี ลงทุนอย่างมีสติ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ เราต้องหา พี เอ ที่สร้าง low ที่ต่ำที่สุดก่อนนะครับ อย่างบริเวณนี้ จะเห็นว่าเขามีทั้งเนื้อและไส้ใช่ไหมครับ เราก็จับไส้บริเวณล่างสุดนะครับ ลากขึ้นไปก่อน จุดนี้เราจะเห็นว่าไส้กับไส้สัมผัสกันนะครับทีนี้เราก็ดึงเส้นนี้นะครับลงมาวางที่เนื้อนะครับ ก็จะเห็นว่าเนื้อกับเนื้อสัมผัสกันนะครับ จาก สอง จุดที่เราตีมานะครับ กราฟวิ่งขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็มีการทะลุลงไป ปิดแท่งเทียนได้ เมื่อปิดแท่งเทียนได้เราก็ take action sell ได้เลยนะครับ ตรงจุดบริเวณนี้นะครับ แล้ว เอส แอล เราจะไปวางที่จุดไหน เอส แอล เราก็นับขึ้นไป สอง แท่งนะครับ จากกรอบบริเวณนี้ครับ หนึ่ง สอง ก็ sell ตรงจุดนี้ เอส แอล บริเวณนี้นะครับ ระยะ ที พี ที่หวังผลก็คือ ที พี หนึ่ง เท่านั่นเองนะครับ ตรงจุดนี้ก็เก็บกำไรไปได้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเขาสร้าง พี เอ บริเวณนี้กับบริเวณนี้ขึ้นมา ตรงจุดนี้มีการสร้าง High ทิ้งไว้นะครับ High บริเวณนี้ต่ำลงมา ตีไส้ไปไส้ก่อน แล้วก็ตีเนื้อไปเนื้อนะครับ ก็จะชนกันพอดีเป๊ะเลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะขึ้นไปตรงจุดนี้ จะมีบริเวณนี้ที่สร้าง พี เอ ไว้แล้วก็ลงไปนะครับ เราสามารถตีจากจุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาไส้นะครับ ก็จะเป็นไส้ของแท่งนี้นะครับ เนื้อตรงจุดนี้ก็จับเส้นนี้ขึ้นมาวางนะครับ อ่า ก็จะได้กรอบโซนเบรกของเขา เมื่อเขาเบรกหลุดขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่าปิดแท่งบริเวณโซนนี้นะครับ เราก็สามารถ take action ฝั่ง buy ได้เลย จะเห็นว่าตรงนี้มี สาม แท่งนะครับ ก็ เอส แอล ที่ low บริเวณนี้ก็ได้นะครับ ก็คือการ เอส แอล ใต้กรอบนะครับสำหรับฝั่ง buy สำหรับฝั่ง sell ก็ เอส แอล เหนือกรอบนะครับที่เราตีไว้นะครับ จุดนี้ก็ take action buy เข้าไปเก็บกำไร ที พี หนึ่ง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อย สำหรับคนที่อยากเทรดให้ได้เปรียบตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ แนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำอย่างโบรกเกอร์ IUX ที่เริ่มต้น spread ด้วย หก จุดในบัญชีรอ ก็จะช่วยให้เราทำกำไรแบบได้เปรียบตลาดมากยิ่งขึ้นครับ มาดูในกราฟกันต่อนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จุดเข้าของเราเนี่ยวิ่งมาถึง ที พี สอง เท่านะครับ บริเวณนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็วิ่งมาถึง ที พี สอง เท่าเช่นเดียวกันนะครับ จุดบริเวณนี้นะครับที่เขาทะลุขึ้นมาเราก็เลยไม่ได้ take action buy เพราะว่าเรา take action จากบริเวณนี้มาแล้วนะครับ ก็ลบเส้นนี้ออกไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการสร้าง พี เอ บริเวณนี้นะครับ จะเห็นว่ามีการทิ้ง low ไว้ที่บริเวณนี้ แล้วก็มี พี เอ บริเวณนี้นะครับ เราก็จับมานะครับ จากหางวิ่งไปชนหางหางนะครับปึ๊บนะครับ อ่า ก็จะได้กรอบแบบนี้นะครับ แต่ก็จะเห็นว่าบริเวณนี้มี พี เอ อีกนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน เคลื่อนที่ไปตาม พี เอ หลังจากนั้นเขาก็มีการเบรกหลุดลงมานะครับ ปิดแท่งได้ปึ้งนะครับ เราก็ take action sell นับไป สอง แท่งนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ เอส แอล เราจะต้องอยู่ที่นอกกรอบนะครับ เก็บระยะ ที พี หนึ่ง เท่า ตรงจุดนี้ก็สามารถทำกำไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกราฟย้อนหลังกันบ้างนะครับ อ่าก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะครับ เราจะเห็นว่าปกติแล้วนะครับ ถ้าดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง มาเราก็จะตีพาดขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพื่อรอให้เขาเบรกแล้วก็ take action นะครับ ตีมาอย่างนี้เพื่อให้เบรกแล้วก็ take action ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหางเล็กๆ เราก็ใช้พวก อี พี หนึ่ง เข้ามาเทรดก็ได้นะครับ ตีหางมาหางนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไปตีเนื้อนะครับ แต่ถ้าจุดที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตีหางมาหางนะครับ แล้วก็ยังลังเลอยู่นะครับ ก็ตีเนื้ออีกทีหนึ่งนะครับ เนื้อไปเนื้อนะครับ เวลาเขาเบรกขึ้นไปนะครับ ปึ้ง อย่างนี้นะครับ เราก็ใช้เงื่อนไข อี พี อื่นมา take action ได้นะครับ กรณีที่เราไม่สามารถจับเนื้อไปเนื้อได้นะครับ เราก็ใช้เงื่อนไขของ อี พี ก่อนหน้าเนี่ยมา take action ได้ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าได้นะครับ ตรงบริเวณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในซีรีส์นี้นะครับ อย่างจุดที่เขา confirm เนื้อกับหางได้นะครับ มันก็จะเป็นจุดเข้าที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างจุดบริเวณนี้นะครับ ถ้าจับหางบริเวณนี้มาใส่กับหางบริเวณนี้นะครับ แล้วเอาเนื้อบริเวณนี้นะครับมาจับกับโซนนี้ก็จะได้โซนเบรกที่มีคุณภาพนะครับ กรณีที่เราจับได้เนี่ยโซนของกรอบราคาต้องไม่กว้างมากจนเกินไปนะครับ เพื่อที่เขาจะเป็นโซนเบรกที่ดีมีประสิทธิภาพในการ take action นะครับเบรกขึ้นไปยืนได้นะครับ นับในกรอบเนี่ยเป็น หนึ่ง แท่งนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ เอส แอล ที่บริเวณโซนนี้นะครับ ก็ take action buy นะครับ เก็บกำไร ที พี หนึ่ง เท่านะครับ ก็จะเห็นว่าวิ่งไปถึง ที พี สาม เท่าได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับกราฟวิ่งขึ้นไปนะครับ เราจะเห็นว่าเขาไม่มีการทำ price action เลยนะครับ จนมีการหลุดลงมาแล้วก็ทำ price action บริเวณโซนนี้ เบรกกลับขึ้นไปนะครับ เราก็ตีหางไปหาง เราตีจากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ แล้วก็ตีเนื้อนะครับ บริเวณนี้นะครับ ตีขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าเราตีแค่จุดบริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับ แต่สามารถขึ้นมาถึงบริเวณโซนนี้ได้แล้วก็เป็นโซนที่เขาเบรกพอดีนะครับ ทีนี้กราฟเนี่ยเบรกหลุดลงมานะครับ แต่เป็นแท่งเขียว เรารอให้ปิดแท่งแดงก่อนนะครับ อ่า ก็จะเป็นแท่งนี้นะครับ นับขึ้นไป สอง แท่ง แท่งที่ หนึ่ง แท่งที่สองนะครับ เอส แอล เราต้องอยู่นอกกรอบเสมอนะครับ เก็บ ที พี หนึ่ง เท่า กราฟวิ่งไปถึง ที พี สาม เท่าเช่นเดิมนะครับ อย่างจุดเข้าที่เราไม่ได้ take action บริเวณโซนนี้นะครับ ก็ใช้เงื่อนไขของ อี พี อื่นมา take action ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาทิ้ง high บริเวณนี้ไว้นะครับ เราก็ลองจับดูนะครับ อ่า จุดนี้นะครับ กับจุดนี้สัมพันธ์กันไหมนะครับ ก็จะเห็นว่าความชันของเขาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ในการชันลงอาจจะไม่ใช่โซนนี้นะครับ จุดเข้าที่ดีต้องมีความชันที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นโซนนี้นะฮะเมื่อเขาชันลงแบบนี้นะครับ เราตีสัมผัสจุดนี้จุดนี้ลงมานะครับ กราฟเนี่ยมีการเบรกขึ้นไปนะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวได้นับไป สอง แท่ง หนึ่ง สอง นะครับ ก็จะเป็นจุดวาง เอส แอล ของเราคือแท่งที่ สอง นั่นเองนะครับ วางที่หางเลยนะครับ หางของแท่งนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กราฟวิ่งไปถึง ที พี สอง เท่านะครับสำหรับคนที่ทนระยะยังไม่ได้ให้เก็บ ที พี หนึ่ง ไปก่อนนะครับ หรือ take action ด้วยหลอต ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็ปิดกำไรเมื่อถึง ที พี หนึ่ง ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง กันทุนแล้วก็ไปชน ที พี สอง แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกระบบไหนก่อนที่คุณจะนำไปใช้นะครับ ให้คุณทำการ back test และวิเคราะห์จุดเข้าให้ดีก่อนนะครับ เงื่อนไขที่ผมให้เป็นเงื่อนไขหลัก แต่ถ้าสามารถวิเคราะห์เจาะลึกให้ได้มากที่สุดนะครับ ลงรายละเอียดเพิ่มเติม ปรับให้เข้ากับสไตล์การเทรดของตัวคุณเอง การเทรดจะง่ายหรือจะยากขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองเป็นคนตัดสินใจสำหรับใครที่ยังไม่มีระบบเทรดเป็นของตัวเอง ไม่ได้ทำแผนเทรดรายวัน หรือต้องการระบบเทรดพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่องนะครับ แนะนำให้มาเป็นสมาชิกใน YouTube นะครับ ผมจะมีแผนเทรดรายวัน แจ้งโซนจุดเข้าทำกำไรด้วยเทคนิคที่เข้าใจง่าย ซึ่งโซนจุดเข้าจะแจ้งไว้ในคลิปและอัปเดตในทุกวันนะครับ แค่ทำตามแผนเทรดก็กำไรแล้วนะครับ ท่านใดที่อยากสนับสนุนช่อง หรือต้องการเข้าใจตลาดนี้มากยิ่งขึ้นก็เรียนเชิญนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ